สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ก๊อฟเป็นยังไงบ้างฮะตลาดที่ไล่เมื่อสักครู่นี้10 จุดนะฮะในช่วงนี้ค่ะ
ก็ มันก็เหมือนทุกวันนะคะ คือ SET Index ก็มีการ rebound กลับในช่วงเช้านะคะ แล้วก็วันนี้ที่ตลาดภูมิภาคเนี่ย เดี๋ยวดูตลาดภูมิภาคนิดนึงว่าเช้านี้เป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่ภูมิภาคเช้านี้ก็มีหลายตลาดอยู่ทำการไปนะคะ แต่ว่าที่ตลาดที่เป็นบวกอยู่ก็มีทั้งบวกและลบ แล้วก็เป็นบวกลบแค่ค่อนข้างกรอบจำกัด แต่ว่าบ้านเราวันนี้บวกได้ถึง 11 จุดนะคะ แล้วก็ในการบวก 11 จุดเนี่ย เดี๋ยวไปดูราย sector หน่อยค่ะว่า เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ในราย sector เนี่ย ที่บวกเด่นๆวันนี้ก็คือมีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่มีการ rebound กลับขึ้นไปค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักกับตลาดต่อเนื่อง แล้วก็อาจจะมาจากประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความคาดเรื่องของประเด็นของพวก Data Center อะไรพวกนี้ ทีนี้ในลักษณะของตัวตลาดเองเนี่ย เรายังมีมุมมองนะคะว่าตัวของตลาดเองเนี่ยยังเป็นลักษณะของการปรับฐานต่อ แล้วก็การ rebound กลับที่มีในช่วงของระหว่างวันเนี่ยอาจจะยังคงติดกรอบแนวต้านใกล้ที่ประมาณ 1,460 แล้วก็อีกระดับหนึ่งคือประมาณ 1,465 จุดนะคะ ดังนั้นการ rebound กลับวันนี้เราได้อานิสงส์จากอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของทางด้านพลังงานน้ำมัน เนื่องจากว่าระดับราคาน้ำมันเนี่ยเกิดการ rebound กลับด้วย ก็เลยทำให้ปตท.สผ.เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ปตท.เนี่ยมีการ rebound กลับขึ้นมาค่ะ แล้วก็วันนี้ดูเหมือนว่าหุ้นในกลุ่มของธนาคารก็จะมีน้ำหนักต่อการ rebound กลับขึ้นมาช่วยตลาดไปด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเราลองไปดูปัจจัยของตลาดเนี่ยโดยรวมๆปัจจัยของตลาดก็ยังไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะคะ ก็ยังไปโฟกัสเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐวันที่ 5 พฤศจิกายน แล้วก็ เขาเรียกว่าตลาดก็ยังโฟกัสไปว่าโอกาสของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยน่าจะมีโอกาสชนะการเลือกตั้งมากกว่าแฮร์ริสอยู่ในช่วงของระยะนี้นะคะ ส่วนไอ้ตัวของบ้านเราก็จะติดตามเรื่องของผลประกอบการไตรมาสที่3อะค่ะในกลุ่มของ Real Sector แล้วก็ที่ประกาศออกมาแล้วส่วนใหญ่ต่ำกว่าตลาดคาดซะเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มของทางด้านวัสดุก่อสร้างอย่างปตท.อย่างตัวของ ปูนใหญ่ แล้วก็ตัวของทางด้านของ SCGP ในกลุ่มของบรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ย ดังนั้นโดยรวมก็คือตลาดยังมีแนวโน้มของการแกว่งตัว แต่ว่าไปมีโอกาสของการปรับฐานต่อ แต่เพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้กรอบของการปรับฐานของเซ็ตน่ะ เราปิดต่ำกว่า 1,450 จุดลงไปนะคะ วันนี้พอเซ็ตมันเริ่มเข้าใกล้ระดับประมาณใกล้ๆ 1,440 มันเริ่มมีการ rebound แล้วก็ติดกรอบก่อการ rebound ที่เขาก็ยังมองว่าติดกรอบแนวต้านประมาณนี้ใกล้ๆ 1,460 แล้วก็น่าจะไม่เกิน 1,465 จุด แล้วก็กรอบใหญ่ที่เราหลุดลงมาก็คือ 1,470 จุดเนี่ยเป็นจุดที่ต้องอาศัยปัจจัยที่จะต้องมีน้ำหนักเยอะทีเดียวที่จะทำให้ตลาดเบรกกรอบนี้ขึ้นไปได้นะคะ ซึ่งปัจจัยที่จะต้องอาศัยก็จะเป็นเรื่องของความเติบโตของทางด้านเศรษฐกิจบ้านเรา ซึ่งอันนี้ต้องไปติดตามในระยะกลางต่อไป แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของผลประกอบการบริษัทจดทะเบียน ซึ่งที่ประกาศออกมาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงก์ก็ตามคาดซะเยอะ มีดีกว่าคาดนิดหน่อย ในขณะที่กลุ่มของ Real Sector ที่ออกมาหลักๆก็ดูเหมือนจะเป็นต่ำคาดเยอะค่ะ ดังนั้นก็เดี๋ยวลองติดตามผลประกอบการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะม่อนจะถามอะไรต่อ
กลยุทธ์ในกลยุทธ์ในมันช่วงเด้งเป็นยังไงคะกลยุทธ์ติดคอกลยุทธ์ช่วงเด้งค่ะ
คอยดื่มน้ำไปเยอะ
ติดคอ
<laughs>
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเอาเป็นว่ากลยุทธ์ก็คือว่าตลาดอยู่ในโซนปรับฐานทีนี้ในการปรับฐานเนี่ย มันมีปรับฐานที่ถ้าสมมุติเป็นกรอบไม่กว้างนักอ่ะเราจะอยู่ในกรอบปรับฐานประมาณสัก 1,430 ถึง 1,470 จุดอะค่ะแต่ว่าถ้ากว้างขึ้นมาจากเดิมนิดนึงก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,400 ถึงระดับประมาณ 1,470 จุดอะดังนั้นตอนนี้ตลาดยังอยู่ในโซนของที่ยังมีการเปิด downside ต่อนะคะซึ่ง downside แรกก็คือ 1450 downside ต่อไปคือ 1430 และ downside ที่ 3 คือ 1,400 จุดนะคะดังนั้นพอโทนมันเป็นเห็นเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยแล้วก็ปัจจัยที่ตลาดจะให้โฟกัสไปเนี่ยส่วนใหญ่ภูมิภาคก็เป็นเรื่องสองเรื่องหลักอ่ะคือเรื่องของทางด้านของการเลือกตั้งแล้วก็เรื่องของโทนดอกเบี้ยในขณะที่บ้านเราก็จะมีเรื่องของผลประกอบการเป็นปัจจัยหลักแล้วก็อาจจะมีความคาดหวังเรื่องของมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายในบ้านเราในช่วง2เดือนต่อจากนี้ไปอะค่ะทีนี้พอมันเป็นภาพอย่างนี้ปั๊บเนี่ยตัวของตลาด
ค่ะ
พอเห็นภาพใหญ่แบบนี้เวลาเราเชิงของกลยุทธ์คือถ้ามี rebound กลับ แล้วเราคิดว่าหุ้นของเราเนี่ยได้กำไรจากก่อนหน้านี้ที่มีการ rebound กลับหรือตลาด rebound กลับไปประมาณเกือบ200จุดเนี่ย ถ้าเรายังได้กำไรอยู่ก็อาจจะมอง เป็นการเปลี่ยนต้นทุนก็ได้นะคะก็คืออาจจะขายเล่นรอบได้บ้างเหมือนกันเมื่อตลาดเข้าใกล้ 1,470 จุดอะค่ะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะลงมาค่อยพิจารณากรอบตั้งรับอีกครั้งหนึ่งส่วนการเก็งกำไรอ่ะจะเลือกเก็งกำไรเฉพาะหุ้นที่ อันหนึ่งก็คือว่าอาจจะมีหุ้นที่ดูแข็งแกร่งกว่าเซ็ตในช่วงของจังหวะที่เราจะเลือก trading นะคะอันที่2การที่หุ้นแข็งแกร่งกว่าเซ็ตมันอาจจะสะท้อนหลายๆปัจจัยบางปัจจัยก็จะมาจากเรื่องของผลประกอบการแล้วก็บางปัจจัยก็อาจจะมาจากเรื่องของทางด้านของธีมธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ Data Center มั่งเรื่องของทางด้าน AI บ้างอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นในลักษณะของการเลือกเก็งกำไรเมื่อเราเก็งกำไรแล้วเราได้กรอบของความคาดหมายแล้วก็อย่าลืม take profit บ้างนะคะตลาดโดยรวมก็ยังเป็นแนวโน้มปรับฐานต่อค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วมีหุ้น AAV มีนักลงทุนฝากถามพี่กอล์ฟนิดหนึ่งว่าล็อกขายกำไรทำกำไรตรงไหนคะ
ก็ เหมือนกันค่ะยังให้ข้อมูลเหมือนเดิมกับสัปดาห์ที่แล้วก็คือว่าตัวของระดับราคาหุ้นเนี่ยยังติดกรอบใหญ่อยู่ที่ประมาณใกล้3บาทนะคะแล้วก็ถ้ายังไม่เบรกกรอบเนี้ยเมื่อระดับเข้าใกล้3บาทเนี่ยตั้งแต่ 2.96 2.98 ถึง3บาทเนี่ยอาจจะมองขายเล่นรอบระยะสั้นได้นะคะแล้วก็กรอบแกว่งของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 2.8 หรืออาจจะได้ถึง 2.7 นะกรอบใหญ่ๆเลยคือ 2.7 ถึง3บาทแต่ถ้าเขาเบรกกรอบ3บาทได้ค่อยคาดหวังว่าจะขยับโดยมีแกลบอยู่ประมาณสัก10ตังค์อ่ะจาก3บาทไป3บาท10 3บาท12อะไรเงี้ยแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขายังไม่เคยผ่าน3บาทได้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังที่กรอบ3บาทไว้บ้างเหมือนกันค่ะ
ค่ะ โอเคได้เลยนะฮะ
ค่ะ
3 บาทนั่นคือส่วนหุ้นที่แนะนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็จะมี True กับ Synnex นะฮะเป็นยังไงคะสองตัวนี้ค่ะ
ก็ตัว True เหมือนเดิมนะคะ ก็อย่างที่บอกไว้อะคือเขายังติดกรอบประมาณใกล้ 12.2 ทีนี้ที่เราให้ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือ 12.2 กับ 12.5 นะคะ ดังนั้นแล้วก็กรอบหมายความว่าอันนี้เป็นกรอบด้านบนนะ
ค่ะ
ส่วนกรอบแกว่งเนี่ยที่ให้ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเดี๋ยวดูแป๊บนึง ให้ไว้ที่ 11.6 ถึง 12.5 นะคะ แต่ว่ามีกรอบแนวต้าน 2 ระดับคือ 12.2 กับ 12.5 นะคะ ก็ยังอยู่ในกรอบนี้ ดังนั้นกรอบที่แกว่งของ True ก็ยังอยู่ในกรอบนี้เหมือนเดิมอะค่ะ 11.6 ถึงประมาณ 12.2 แล้วก็มีอีกระดับคือ 11 12.5 ถ้าปิดต่ำกว่า 11.6 ก็ stop เก็งกำไรไป โดยรวมยังดีกว่าตลาดนะคะ เราก็ยังมี recommend ตัว True เป็นเชิงของการ trading ไปเป็นรอบๆไป แต่กรอบก็จะอยู่ประมาณนี้ยังไม่ได้เบรกกรอบเนี้ย แต่ว่ามันก็ดีกว่าตลาดโดยการที่ยังคง แกว่งภายใต้กรอบที่ยังเล่นกรอบบนอยู่อะยังไม่ได้ถูก take profit ลงไปแรงๆ เหมือนกับทางด้านของ Gulf ทางด้านของ InTouch หรือทางด้านของ Advance ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวของ
ค่ะ
Synnex เดี๋ยวดูตัว Synnex แป๊บ
มี 12 ใช่
Synnex เองเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ให้ไว้อยู่ที่ประมาณ 15.3 ไปถึง 16 บาทนะคะ ก็ระหว่างทางสัปดาห์เนี่ยก็คือขึ้นไป high ที่ 16.3 ดังนั้นก็คือน่าจะเป็นไปในลักษณะที่ คือ เป็นไปตามกรอบแล้วแหละ เพราะว่าตอนเราเลือกเนี่ยเราเลือกวันที่ 24 นะคะ แล้วก็ขึ้นไป high จุดปิดไว้ที่ 16.2 อีกวันไป high 16.3 กรอบแกว่งก็ยังอยู่ที่กรอบที่พี่ก๊อฟให้ไว้ 15.3 ถึง 15 ถึง 10ถึง 16 บาทนะคะ ดังนั้นกรอบแกว่งของ Synnex ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่ประมาณนี้ 15.5 ถึง 16 บาท แล้วก็ถ้าดีกว่า 16 ก็อาจจะได้ไปถึง 16.2 ถึง 16.3 ส่วนใหญ่หุ้นหลายตัวที่พี่ก๊อฟเลือกจะเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่ามีความแข็งแกร่งกว่าเซ็ตในเชิงของการ trading นะคะ ทีนี้ก็ต้องอิงไปอิงอยู่กับเรื่องของการประกาศผลประกอบการและละอย่างตัว True เนี่ยถูกคาดการณ์ว่าผลประกอบการบรรทัดสุดท้ายอาจจะออกมาเป็นขาดทุน แต่ว่าในตัวของ Core Profit น่าจะเป็นกำไรน่าจะเขาน่าจะประกาศไปแล้วมั้ย คือตัว True ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ค่ะ
น่าจะประกาศไปแล้ว ก็คือกำไรออกมาก็คือดีกว่าคาด Core Profit ไปที่ 3,100 ล้านนะคะ ดังนั้นในลักษณะตรงนี้หุ้นที่มันผลประกอบการดีกว่าคาดโดยส่วนใหญ่ก็จะไปในลักษณะที่พยายามสร้างฐานระดับราคากันอยู่นะคะ ส่วนตัว Synnex ก็ต้องติดตามดูว่าผลประกอบการจะเป็นยังไง แต่โทนก็ไปทางด้านการคาดการณ์นี้เป็น
ค่ะ
consensus นะถูกคาดการณ์ว่าก็ไปทางด้านโทนบวกเหมือนกันนะคะ ดังนั้น 2 ตัวนี้ก็ยังไปเล่นกรอบตามนี้ได้อยู่เหมือนเดิมสำหรับสัปดาห์ที่แล้วที่ให้ไว้นะคะ
ค่ะ ส่วนหุ้นสัปดาห์นี้ล่ะคะพี่กอบค่ะติดตามตัวไหนคะ
คือ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าตลาดยังอยู่ในโซนปรับฐานเหมือนเดิมที่เมื่อกี้เล่านะคะ ดังนั้นในลักษณะของการเลือกหุ้นเนี่ยเราอาจจะเลือกหุ้นที่อาจจะดูแข็งแกร่งกว่าเซ็ตแต่ว่าในการแข็งแกร่งกว่าเซ็ตในรอบของสัปดาห์นี้เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนกับว่า เขาเรียกว่ายังไงดี มันมีโซนของการ rebound กลับมาบ้างแล้วอะค่ะแต่ว่าโดยกรอบแล้วยังมีโอกาสต่อการที่จะปรับตัวไปทางด้านที่ rebound กลับได้ต่อ เราก็เลยเลือกตัวนี้ตัวแรกมาก็คือจะเป็น INSET นะคะ ตัวย่อ INSET นะคะ ตัวนี้เนี่ยไอตัว INSET ในเชิงของการทำธุรกิจอ่ะเขาเป็นผู้ให้บริการก่อสร้างศูนย์ข้อมูลที่พวก Data Center แล้วก็ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็เป็นธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานและโครงข่ายโทรคมนาคมอะค่ะ อันนี้ไป search ดูได้นะคะ ในเชิงพื้นฐานเราไม่ได้ทำบทวิเคราะห์เอาไว้ แต่ว่าในเชิงของการ trading แล้วเนี่ย มันเป็นหุ้นที่ส่งสัญญาณที่เขาเรียกว่ามีความแข็งแกร่งกว่าเซ็ตนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการเลือกไประหว่างสัปดาห์ด้วยเหมือนกัน แล้วก็หุ้นก็ปรับตัวขึ้นไปทางด้านบวกต่อ วันนี้ก็เลยมาแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ก็คือยังไปทางด้านโทนของการ rebound ทางด้านบวกอะค่ะ ก็เมื่อวานปิดตลาดไว้3บาท30 ตังค์ กรอบแกว่งใหญ่ๆ จะมีแนวรับอยู่ 2 ระดับคือ 3.1 กับ 3.2 นะคะ แล้วก็กรอบด้านบนจะติดกรอบแนวต้านประมาณ 3.4 กับ 3.5 แล้วก็ถ้าปิดต่ำกว่า 3 บาทก็stop เก็งกำไรไป ดังนั้นกรอบแกว่งก็ใหญ่ๆเลยอยู่ประมาณ 3.1 ไปถึง 3.5 นะคะ แต่ว่าถ้ากรอบแคบมาก็จะประมาณ 3.2 ถึง 3.4 แล้วก็ได้ธีมเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านพวก Data Center กับ AI อะค่ะ ดังนั้นก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่อาจจะเป็นตัวเล็กหน่อย แต่ว่ามันเริ่มมีการขยับระดับราคาที่ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสการ trading ระยะสั้นได้ แต่ว่าเราหุ้นพวกนี้มันไม่ใช่เป็นหุ้นที่เป็นมาหุ้นตลาดคำว่าไม่ใช่หุ้นตลาดคือมันไม่ได้มาทุกรอบ ดังนั้น ถ้าปิดต่ำกว่า 3 ก็stop เก็งกำไรไปนะคะสำหรับตัวของ Inset ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวของทางด้านAfter You ตัวย่อก็คือตัวของ AU นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ภายใต้การปรับตัวขึ้นมาเนี่ยของตลาดเนี่ยมันส่งสัญญาณคล้ายๆเหมือนกับตัว Inset อะแต่ว่าอันนี้สัญญาณเขานำกว่าก็คือหมายความว่าปรับตัวขึ้นมาปิดตลาดที่ 10บาท70 แล้วก็กรอบแกว่งเขาจะอยู่มีแนวรับอยู่ 2 ระดับคือ 10.3 กับ 10.5 ด้านบนจะติดกรอบแนวต้านประมาณใกล้ 11.1 นะคะ ถ้ายังไม่เบรกผ่านจุดนี้ก็จะแกว่งอยู่ภายใต้กรอบประมาณ 10.3 ถึง 11.1 นะคะ ก็เป็นการ trading ภายใต้กรอบนี้ไปก่อน แต่ถ้าเบรกกรอบ 11.1 ได้ค่อยคาดหวังอีกประมาณสัก 30 ตังค์ไปที่ 11.50 นะคะ ก็ถ้าปิดต่ำกว่า 10 บาทก็stop เก็งกำไรไปนะคะสำหรับตัวของ AU ส่วนตัวสุดท้ายคือตัวของพีมามารีนจริงๆต้องบอกตัวนี้ว่า มันเป็นหุ้นที่ดูเหมือนจะมีน้ำหนักต่อการ rebound นะคะ แต่ว่าในเชิงของปัจจัยพื้นฐานวันนี้พอดีไปอ่านบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์อื่นนะคะเขาก็ไม่ได้คาดไปว่าเขาคาดว่าผลประกอบการอาจจะติดลบ Q แต่ว่าอาจจะดีขึ้น year on year นะคะในเชิงของผลประกอบการ แสดงว่าผลประกอบการเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นโทนที่เป็นทางด้านบวกเด่นนะ ดังนั้นเนี่ยพอผลประกอบการไม่เด่น เราก็เลยดูชะงักชะงักไปนิดนึง ก็เล่าให้ฟังก่อนแล้วกัน ถ้าคนเล่นในโซนผลประกอบการตัวนี้ไม่ได้เด่นเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ตัวของพีมามารีเนี่ยปิด8บาท70ถ้าเปรียบเทียบกับเดินเรือตัวอื่นๆเนี่ยมี RCL เผอิญว่าเมื่อวาน2วันที่แล้วแนะนำไปแล้ว แล้วมันก็ยังอยู่ในโซน rebound อยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เลยไม่ได้แนะนำก็เลยมาดูที่พีมามารีนะคะ ทีนี้ตัวของพีมามารีอย่างเมื่อกี้บอกก็คือผลประกอบการอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นนะ เพราะว่าติดลบ Q แต่ว่าเป็นบวก year นะคะ นั่นหมายความว่าอันนี้อยู่ใน forecast นะ ทีนี้กรอบแกว่งของเขาเนี่ย เมื่อวานปิด 8.70 บาท เช้าวันนี้ก็อยู่ 8.70 บาทกรอบแกว่งก็มีแนวรับ2ระดับคือ8 ก็อยู่ประมาณ 8.5 ไปถึง 8.8 ถ้ายังไม่เบรกผ่าน 8.8 เนี่ยก็จะอยู่ในกรอบนี้แต่ถ้าเบรกได้ก็จะมีอีก 20 ตังค์ไปที่ 8.9 กับ 9 บาท ถ้ายังไม่ผ่าน 9 บาทก็ trading ภายใต้กรอบนี้ค่ะ 8.5 ถึง 9 แต่ถ้าผ่านได้ค่อยคาดหวังขยับไปอีกทีละ 10 ตังค์ไปที่ 9.1 9.2 แต่ว่าที่ผ่านมามันเวลามีการ rebound กลับหรือว่าเล่นภายใต้ trading อ่ะในกรอบที่ตลาดพักฐานอ่ะ ไม่ค่อยเบรก9นะคะดังนั้นเนี่ยก็พอใกล้ 9 บาทก็ต้องเล่นรอบแล้วค่ะขายเล่นรอบแล้วก็วนตัวนะคะสำหรับทางด้านพีมามารีนแต่ว่าถ้าปิดต่ำกว่า 8.40 บาทก็ stop เก็งกำไรไปนะคะสำหรับพีมามารีนนะคะ
ค่ะอ๋อ RCL นี้แล่นไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานนี้
แนะนำไปน่าจะแนะนำไปแป๊บนึงค่ะ
อ่ะ RCL ไปแล้วล่ะ
แนะนำไป 2วันที่แล้วนะคะในตัวของ RCL ทีนี้ระดับราคาของหุ้นจริงๆก็ยังอยู่ภายใต้กรอบที่ยังคงแนะนำนะก็คืออยู่ประมาณ
อ่ะ
24.8 ถึงประมาณ 25ที่เราแนะนำไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอยู่ประมาณ 24.8 ถึงระดับประมาณสักไม่เกิน 26อะค่ะ ก็เนี่ยมันชอบติด 25.75 เงี้ยก็คือเล่นอยู่ไปภายใต้กรอบนี้ไปก่อนนะคือมันดูเหมือนกับว่าจะมีน้ำหนัก rebound นะคะแต่ว่า rebound ในกรอบไม่กว้างตลาดภายใต้ของการปรับฐานน่ะตอนนี้มีจะเห็นโซนหุ้นเป็นแบบนี้นะคะหนึ่งก็คือว่าหุ้นไหนที่มีการปรับตัวขึ้นไปแรงๆเคยเป็นหุ้นในกลุ่มที่ดูแข็งแกร่งกว่าเซ็ตและพยุงตลาดไว้อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการควบรวมอย่างเช่น Gulf InTouch Advance หุ้นเหล่านี้มันมาจะมีการถูก take profit ลงมาในระยะสั้นนะคะแล้วก็อันที่2คือหุ้นที่มันดูอ่อนแรงกว่าตลาดถ้าผลประกอบการออกมามันไม่ได้ต่ำกว่าคาดเนี่ยมันอาจจะเห็นการชะลอการอ่อนแล้วอาจจะมีการ rebound กลับเล็กๆนะคะแต่อีกอันที่3ก็คือหุ้นที่มีการพักตัวลงไปเนี่ยแล้วเห็นการกรอบของการ rebound กลับอาจจะต้องอิงอยู่กับปัจจัยพื้นฐานเรื่องของผลประกอบการด้วยเนี่ยแต่ว่าการ rebound กลับก็กรอบไม่กว้างอย่างเงี้ยพีมามารีน RCL อย่างเงี้ยมันจะดูกรอบไม่ค่อยกว้างนะคะ อย่าง True เงี้ยก็จะไปทางด้านบวกแต่ว่าดูกรอบไม่กว้างดังนั้นก็เทรดภายใต้กรอบนี้ไปก่อนสำหรับคนที่จะเป็นการ trading นะคะ
ได้ค่ะก็รอจังหวะ พักฐานมาที่โซนประมาณ1,400กับ1,420เนาะ อ่า
อันนั้นนี่เป็นโซนระยะกลางนะแต่ที่เมื่อกี้ recommend หุ้นแต่ละตัวไปเนี่ยมันเป็นโซนแบบใช้แบบ ในรอบ 3-5 วันอะประมาณ week นึงอะไรโดยประมาณนะคะ
ได้ค่ะ อ่ะแล้วโซนระยะกลางต้องตามตัวไหนบ้างฮะรอซื้อ
โอ้ รอดีกว่าค่ะเพราะว่า
โอเคค่ะ
<laughs> คือที่ต้องรอเพราะอย่างนี้เพราะว่า
<laughs> ค่ะ
ตัวหุ้นที่ดูดีอะค่ะมันก็มีแนวโน้มว่าถ้าเวลาเซ็ตหลุดกรอบอะมันจะปรับฐานค่อนข้างเยอะ และเวลาเราเข้าไปตั้งรับตอนเขาปรับฐานเนี่ยเราจะได้ต้นทุนที่แพงเกินไปนะคะแต่อีกอันหนึ่งก็คือหุ้นที่มันดูแบบว่าพอจะตั้งรับได้เนี่ยถ้าผลประกอบการออกมามันไม่ดีอะไม่ดีต่ออย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราอาจจะไป เขาเรียกว่ารับของที่มีถูกแล้วก็มีถูกอีกอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นก็รอก่อนแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอตรงจังหวะของตลาดสะเด็ดน้ำไม่ว่าจะเป็นการพักฐานหรือผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นหุ้นที่เราจะเลือกต่อการเก็งกำไรหรือว่าหุ้นที่เราจะเลือกต่อภาพระยะกลางได้นะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่ก๊อฟขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็ติดตามพี่ก๊อฟในทุกวันพฤหัสบดีนะฮะวิธีการเทรดของคุณก๊อฟก็จะเป็นลักษณะแกว่งๆแบบไหนอย่างไร